วันนี้พวกเราจะมาแนะนำการเที่ยวเกาะสมุยแบบยั่งยืน แต่ก่อนอื่นรู้จักพวกเราสี่คนก่อนนะคะ พวกเราเป็นนักศึกษาโลจิสติกส์ที่มาเรียนการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน คนแรก เธอคนนี้ชื่อว่าบิว ภรัญญาสุดเมือง สาวชาวเหนือที่มาเรียนภาคใต้ บ่นคิดถึงน้ำเงี้ยวทุกวันเลย คนข้างๆ ผู้สาวคนนี้ชื่อว่าน้ำบุญสิตาแป้นหนู ผู้สาวที่รักสวยรักงามที่สุดในกลุ่มนะคะ ต่อไปผู้สาวคนนี้ชื่อว่ามิว มนัสนันท์คงพยัคฆ์ พี่สาวที่ fierce ที่สุดในกลุ่ม และผู้สาวคนสุดท้าย เธอคนนี้ชื่อว่าฟ้า ดรัณพรสุขอนันต์ เป็นน้องลาล่าที่สุดในกลุ่มละค่ะ รู้จักพวกเราแล้วถึงเวลาของเกาะสมุยแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงเกาะสมุยบอกเลยว่าที่นี่มีดีเยอะมาก ชายหาดสวยๆ อย่างหาดเฉวง หาดละไม น้ำทะเลใสแจ๋ว ทรายนุ่มๆ เหมาะกับการเล่นน้ำ เดินชายทะเลชิลๆ ดูพระอาทิตย์ตก ธรรมชาติก็จัดเต็ม มีน้ำตกสวยๆ อย่างน้ำตกหินลาด ที่ไปแล้วต้องร้องว้าว และถ้าชอบสายวัฒนธรรม ก็ต้องไปวัดพระใหญ่ เป็นแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดเลย อาหารทะเลที่นี่ก็สดใหม่ อร่อยทุกจาน แถมยังมีตลาดให้เดินเล่นหาอะไรกินแบบฟินๆ พร้อมบรรยากาศที่ชิลมาก เหมาะกับการมาพักผ่อนแบบสุดๆ ถ้าใครยังไม่เคยไปนะคะ บอกเลยต้องมาลอง การเดินทางไปเกาะสมุย จากประสบการณ์ของผู้เล่าคนนี้ ที่เคยเป็นนักท่องเที่ยวของเกาะสมุยมาแล้ว ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ เพราะการเดินทางสะดวกสบายมาก แต่แต่แต่เราไม่เล่าให้ฟังหรอกนะ ไปดูคลิปกันดีกว่า
เหตุเกิดจากวันหยุดยาวเดือนที่แล้วเราจะไปสมุยเช็คตั๋วเครื่องบินไปลงสมุยดูแล้วแพงมาก เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปลงสนามบินสุราษฎร์แล้วขับรถไปขึ้นเรือข้ามไปสมุยแทน บอกเลยว่าประหยัดไปได้เป็นหมื่น เรือข้ามไปสมุยเนี่ยมีหลายเจ้านะ แต่เราเลือกที่ซีทานเฟอร์รี่พอดูรีวิวมาแล้วค่อนข้างโอเค ที่สำคัญสามารถจองผ่านเว็บไซต์และเลือกเวลาที่เราต้องการได้เลยสะดวกมากๆ คนที่จองมาแล้วล่วงหน้ามาถึงก็สามารถเข้าคิวตรงช่อง fast lane เพื่อรับตั๋วได้เลย ค่ารถบวกคนขับเนี่ยอยู่ที่ ห้าห้าศูนย์ และผู้โดยสาร หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต่อคน เราไป สอง คนก็ตกอยู่ที่ เจ็ดสองศูนย์ ต่อขา พอถึงเวลาก็สามารถขับรถลงเรือได้เลย ส่วนผู้โดยสารต้องเดินแยกไปต่างหากนะ เขาจะมีทางเดินแยกให้ ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยเราว่าโอเคเลย กว้างขวางสะอาดมีที่นั่งเยอะ มีให้เลือกทั้งแบบห้องแอร์และแบบ outdoor ด้านบน ถ้าใครอยากนั่งรับลมทะเลชิลๆก็แนะนำบนนี้เลย ลมเย็นแถมวิวดีมาก การเดินทางจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้าใครหิวบนเรือก็มีของกินขายด้วย ถ้าใครอยากไปเที่ยวสมุยแบบประหยัดค่าเดินทางและมีเวลาเยอะหน่อย เราว่าขึ้นเรือแบบนี้ก็โอเคเลย เราลองเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายไว้ให้แล้วตามนี้เลยนะ
รีวิวการไปสมุยแบบไม่ขับรถไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
หลังจากลงคลิปเที่ยวเกาะสมุยไปมีแต่คนสอบถามมาว่าเอเดนเดินทางมาเที่ยวเกาะสมุยโดยวิธีไหนนะคะ วันนี้ขอมาตอบในคลิปนี้เลยนะคะ เอเดนได้นำน้องเฉาก๊วย เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ของเอเดนนะคะ นั่งมากับ Sea Hot Ferry นะคะ ก็คือนั่งตั้งแต่กรุงเทพไปถึงเกาะสมุยเลย
ทุกคนอยากจะบอกว่าเรือลำใหญ่มากก็คือที่จอดรถก็คือเยอะมากนะคะ มอไซค์ก็มาได้รถยนต์ก็คือมาได้ก็คือเก๋สุดมาก บนเรือมีบันไดเลื่อน ว้าวมาก
หลังจากที่เราจอดรถเรียบร้อยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือดูแลรถของเราอย่างดีเลย แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปอยากจะบอกว่าพอขึ้นมาโอ้โหตกใจมาก คือข้างบนก็คือเหมือนโรงแรมเคลื่อนที่เลยมีทุกอย่างจริงๆนะคะ ห้องนอนของเราจะจองแบบแคปซูลไว้นะคะ ก็คือเป็นสองแคปซูลเลยแคปซูลก็จะแบบกว้างมากไม่ต้องกลัวว่าจะอึดอัดนะคะ ทุกคนและพอเก็บของเสร็จนะคะแล้วก็ออกไปเดินสำรวจนะคะ บนพื้นที่ในเรือว่ามีอะไรบ้าง และนี่นะคะเรือ Sea Hot Ferry นะคะ ก็เดินทางจากท่าเรือราชบูรณะนะคะ ไปยังเกาะสมุยภายในเรือนะคะ ก็จะมีห้องอาหารนะคะ สามารถมาทานอาหารที่นี่ได้นะคะ แต่ราคาก็แอบจึ้งอยู่ ซึ่งเมนูอาหารนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ได้เลยนะคะ มีอาหารอิตาเลียนอาหารไทยก็มีนะคะ ทุกคนแล้วก็สั่งพิซซ่ามากินจุกๆ ประมาณบ่ายสองนะคะ เรือก็เคลื่อนที่ออกจากราชบูรณะนะคะ มุ่งหน้าสู่สมุยระหว่างนั้นเราก็มาเล่นเกมจอยๆกันค่ะค่ะ
และนี่นะ
ก็คือเราสามารถมาเขียน Post-it แสดงความยินดีหรือว่าแสดงความประทับใจได้ขึ้นไปไม่ต้องกลัวอดนะคะ
และ
แต่แอบกระซิบนะคะ พกเงินสดไปด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่นั่งไปแป๊บๆประมาณสามชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกอยากจะบอกว่าสวยมาก นี่เป็นการดูพระอาทิตย์ตกที่กลางทะเลอะแก
แล้วตอนนี้เราก็พร้อมลุยสมุยกันต่อแล้วค่ะชับบ้า
สำหรับใครนะคะ อยากเดินทางไปเกาะสมุยนะคะ แต่ไม่อยากเดินทางเองนะคะ ก็สามารถขึ้นเรือได้นะคะ มาตามรอยเอเดนกันเยอะๆนะคะจำมากที่นี่คือ
พอ
Sea Hot Ferry